สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นการแนะนำในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ หรือว่าคอควาย สามสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ของม ห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นการอัดคลิปเพื่อเตรียมตัวในการสอนออนไลน์นะครับ ซึ่งก็คาดว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็น่าจะยาวนะครับ น่าจะถึงพฤษภานะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะต้องใช้การเรียนแบบออนไลน์นะครับ วันนี้ก็เลยมาอัดคลิปนะครับ คลิปนี้ก็เป็น เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการแนะนำนะครับรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานว่าเทอมนี้เราจะเรียนอะไรบ้างนะครับ ก็เทอมนี้นะครับ เท่าที่จัดตารางสอนไปเมื่อหลายวันก่อน ก็ผมก็น่าจะได้รับนะครับผิดชอบสอนม ห้าทับสี่ ห้าทับห้า แล้วก็ ห้าทับเจ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวโควิดหายไปก่อน เปิดเทอมแล้วค่อยเจอกันนะครับ อันนี้ก็เรียนแบบออนไลน์ไปก่อนนะครับ สำหรับบทที่หนึ่งนี้นะครับ ในการในเทอมนี้นะครับ ปีการศึกษา หกสาม และเทอมหนึ่งนะครับ เราก็จะเรียนอยู่สองบทนะครับ บทที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของลำดับและก็อนุกรมนะครับ ก็จะมีหัวข้อในการเรียนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกที่เราจะเรียนก็คือเป็นลำดับหรือว่า sequence นะครับ ก็เราก็จะเรียนเกี่ยวกับลำดับทั่วๆไปก่อนนะครับ ว่าลำดับทั่วไปเนี่ยมันมีสมบัติอะไรบ้างนะครับ ความหมายของลำดับนะครับ อันนี้คือเรียนรู้แบบทั่วๆไปก่อนนะครับ พอเรารู้จักความหมายของลำดับนะครับ สมบัติของลำดับแบบทั่วๆไปแล้วนะครับ เราก็จะลงลึกนะครับ ก็คือไปที่หัวข้อที่สอง ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับลำดับเลขคณิตนะครับ อันนี้เราก็จะมาดูว่าลำดับเลขคณิตนั้นนะครับ มันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะ พอเรียนลำดับเลขคณิตเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่ลำดับเลขาคณิตนะครับ อันนี้ก็นะครับไม่ยากเหมือนกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นการเรียนลำดับนะครับ ก็จะให้หาพวก เอ เอ็น นะครับ ก็คือพจน์ทั่วไปนะกำหนด เอ สอง มาให้นะครับ ให้หา เอ ห้า อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าใครที่ฟังคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ อยากรู้ว่าลำดับเลขคณิต ลำดับเลขาคณิตเป็นยังไงก็เซิร์ชหาอ่านได้ตาม Google นะครับ ตาม YouTube นะ พอเราเรียนลำดับเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปที่หัวข้อถัดไปนะครับ ก็คืออนุกรมหรือว่าซีรีส์นะครับ อนุกรมนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นผลพวงมาจากลำดับนะครับ ก็คือถ้าเรามีลำดับนะ แล้วเอาลำดับแต่ละพจน์มาบวกกันเนี่ย ก็จะเรียกว่าอนุกรมหรือว่าซีรีส์นั่นเองนะครับ ก็คือต้องเรียนลำดับให้มันเข้าใจก่อนนะ แล้วค่อยไปที่อนุกรมนะครับ อนุกรมก็จะแยกออกเป็นอนุกรมเลขคณิตกับอนุกรมเลขาคณิตนะครับ อนุกรมเลขคณิตนะครับ ก็มาจากลำดับเลขคณิตนั่นแหละนะครับนะส่วนอนุกรมเรขาคณิตนะครับ ก็มาจาก ลำดับเรขาคณิตนะครับ นี่คือหัวข้อ หรือว่าบทแรกบทที่หนึ่งนะครับ ที่เราจะเรียนในเทอมหนึ่งนี้ นะก็ไม่ยากนะใครมี เวลาว่างๆช่วงนี้ก็ไปหาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้เป็นวิชาพื้นฐานนะครับ ไม่ยากนะครับ ต่อไปไปที่บทที่สองนะครับ บทที่สองเราก็จะเรียนพวกความน่าจะเป็นเบื้องต้นนะเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ในม ห้า นี้บอกไว้ก่อนนะครับ เราจะเรียนความน่าจะเป็น บทเราจะเรียนความน่าจะเป็นอยู่ อยู่สองเทอมนะครับ เทอมหนึ่งเป็นความน่าจะเป็นเบื้องต้นนะครับ จะอยู่ในรายวิชา พื้นฐาน ส่วนเทอมสองเนี่ยจะเป็นความน่าจะเป็นที่เป็นแบบยากขึ้นนะครับ จะอยู่ในวิชาเพิ่มเติมนะ อ่ามาดู เบื้องต้นก่อนนะครับ ความน่าจะเป็นเบื้องต้นนะครับ หัวข้อที่เราจะเรียนก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าหัวข้อนะครับ หัวข้อแรกก็คือเป็นกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับนะครับ กฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับนะครับ ก็จะมีอยู่สองกฎนะครับ ก็คือกฎการบวกกับกฎการ คูณนะครับนะ อันนี้ก็คือ เป็นการหาวิธีทั้งหมดในการทำงานนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในห้อง นะหรือว่าเจอกันในคลิปต่อไปเดี๋ยวก็จะสอนให้นะครับ ไม่ยาก อ่ะ ต่อไปนะครับ พอเราเรียนเกี่ยวกับกฎเกณฑ์การนับนะครับ กฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับแล้วเราก็มาดูหัวข้อต่อไปก็คือ การทดลองสุ่มนะครับ การทดลองสุ่มหรือว่า random experiment นะครับ มันต่างจากการทดลองทั่วไปยังไงนะครับ อันนี้นะครับก็ไม่ยากเหมือนกันนะ เดี๋ยวสอนที่หนึ่งก็ได้นะครับ การทดลองสุ่มเนี่ย มันเป็นการทดลองที่ เขาเรียกว่า ไม่สามารถ เอ่อ ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่านะครับ ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย เป็นยังไง นะ อย่างเช่นนะครับ เรา เราทอดลูกเต๋านะครับหนึ่งลูกหนึ่งครั้งเนี่ย เราไม่สามารถรู้ว่าลูกเต๋าจะออกหนึ่งหรือออกสอง สาม หรือว่าสี่หรือว่าห้าหรือว่าหกนะครับ เนี่ยการทดลองแบบนี้เรียกว่าการ ทดลองสุ่มก็คือไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะออกอะไรบ้างนะครับ อาจจะออกหนึ่งก็ได้ออกสองก็ได้ออกสามก็ได้ออกสี่ออกห้าออกหกอะไรก็ได้นะครับ นี่คือการทดลองสุ่ม โยนเหรียญเหมือนกันนะครับ มันอาจจะออกหัวก็ได้ออกก้อยก็ได้นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าการทดลองสุ่มนะ หมาที่บ้านออกลูกนะครับ ก็เป็นการทดลองสุ่มเพราะว่าเราไม่รู้ได้ว่ามันจะออกลูกเป็นตัวผู้นะครับ หรือว่าตัวเมียนะนี่คือตัวอย่างของการทดลองสุ่ม ส่วน sample space นะครับ หรือถ้าเป็น ภาษาไทยเขาใช้คำว่านะครับ ปริภูมิตัวอย่างนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดจากการทดลองสุ่มนะครับ อย่างเช่นเราการ อย่างเช่นเราทดลองสุ่มนะครับ โยนเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ก็คือนะครับ อาจจะเอาใหม่นะ อย่างเช่นเราทดลองสุ่ม <coughs> โยนเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้งนะครับ Sample space ก็คือนะครับ ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็คือเหรียญอาจจะออกหัวก็ได้ หรืออาจจะออกค่อยก็ได้นะครับ การเขียน sample space เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเขียนให้อยู่ในรูปของเซตนะครับ ก็คือมันจะมีปีกกาคร่อมไว้ อันนี้คือ sample space ไม่ยากนะครับ ส่วนเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์ก็คือสิ่งที่เราสนใจนั่นเองนะ อย่างเช่นเราทดลองสุ่มนะครับ ออทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้งนะครับ ทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง ฉะนั้นนะครับ sample space ก็คือลูกเต๋าอาจจะออกแต้มหนึ่งก็ได้ สองก็ได้ สามก็ได้ สี่ก็ได้ ห้าก็ได้ หรือว่าหกก็ได้นะครับ นี่คือ sample space นะ sample space ส่วนเหตุการณ์คืออะไร เหตุการณ์ก็คือสิ่งที่เราสนใจ สิ่งที่เราสนใจเนี่ย มันจะเป็น เอ่อ อาจจะเป็นลูกเต๋าออกแต้มคู่ก็ได้นะครับ ถ้าลูกเต๋าออกแต้มคู่ เราจะเขียนเหตุการณ์เป็น สอง สี่ หก นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเหตุการณ์ เหตุการณ์ เหตุการณ์เนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งของ sample space หรือถ้าพูดเป็นภาษาคณิตศาสตร์คือเหตุการณ์เนี่ยมันจะเป็น subset ของ sample space นั่นเองนะครับ ฉะนั้นถ้าเราหา sample space ได้นะครับ เราก็จะหาเหตุการณ์ได้นะ ทีนี้หัวข้อสุดท้ายก็คือความน่าจะเป็นนะครับ พอเรารู้จักคำว่าเหตุการณ์ เรารู้จักคำว่า sample space นะครับ เราก็จะหาความน่าจะเป็นได้ ฉะนั้นความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับ มันไม่ยากนะ มันยากตรงเนี่ย sample space กับเหตุการณ์ เราต้องหา sample space กับเหตุการณ์ให้ได้นะครับ แล้วความน่าจะเป็นก็จะมาเอง นี่คือนะครับบทที่สองนะ เกี่ยวกับความน่าจะเป็นนะครับ เทอมหนึ่งนี้นะครับ วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานเราก็จะเรียนกันแค่สองบทนะครับ ง่ายๆนะ ถ้าสอนออนไลน์เนี่ยก็ไม่เกินสามสัปดาห์ก็จบแล้วนะครับ เรียนแบบง่ายๆสบายๆ จริงๆสอนออนไลน์มันดีนะครับ ก็คือเราไม่ต้องเสียเวลามาโรงเรียนนะครับ เอ่อ แล้วก็ตอนนี้เทคโนโลยีนะครับ มันพัฒนาไปไกลมาก สามารถนั่งเรียนที่ไหนก็ได้นะ จริงๆห้าวันเนี่ยเรามาเจอกันแค่สองวันก็ได้ วันอังคารกับวันศุกร์นะ ไม่ต้องมาทุกวันก็ได้ เราใช้แบบออนไลน์ก็คือใช้เทคโนโลยีนะครับ ที่มันสะดวกรวดเร็วมันเป็นประโยชน์นะครับ ตอนนี้ใครที่ว่างก็ไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมได้นะครับ ตามหัวข้อนี้แหละครับ มีสองบทแค่นี้ง่ายๆนะครับ มห้าทับสี่ ห้าทับห้า ห้าทับเจ็ด ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปตัวนี้นะครับ ผมก็ จะอัปโหลดลง YouTube นะครับ แล้วก็ จะไปสร้างเป็นห้องเรียนออนไลน์โดยใช้ Google Classroom นะครับ ก็ ตอนนี้ก็คือให้ทุกคนเนี่ยนะครับ เตรียม Gmail นะครับ ซึ่ง Gmail จริงๆ โรงเรียนเราก็มีให้แล้วนะครับ แต่ละคนก็มี Gmail อยู่แล้ว นะ เดี๋ยว ผมก็จะมีรหัสผ่านในการเข้าห้องเรียนไปให้ ก็เข้าไปในห้องเรียนแล้วก็ไปเช็คชื่อนะครับ ไปดูคลิปนี้ นะ โอเค เดี๋ยวเบื้องต้นเอาไว้แค่นี้ก่อน ถ้า มี อัปเดต เกี่ยวกับเหตุการณ์หรือว่ามีคลิปอะไรใหม่ๆนะครับ ก็จะ อัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ